สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไอก็มาถ่ายมะเขือเทศลูกพลัมสีเหลืองนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะมะเขือเทศของไอก็สุกแล้วนะคะ เป็นเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ เสียงอาจจะดังหน่อยนะคะ เพราะว่าบ้านไออยู่ติดถนนค่ะอันนี้นะคะคือส่วนของตรงยอดดอกของมะเขือเทศค่ะ อันนี้คือลูกนะคะที่ใกล้เริ่มที่จะสุกแล้ว แต่ยังไม่สุกค่ะ ตอนนี้มะเขือเทศต้นนี้นะคะสูงกว่าไอซ์นะคะ ไอซ์สูงทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบห้า มะเขือเทศอันนี้น่าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วค่ะเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจอยากจะปลูกมะเขือเทศลูกพลัมสีเหลืองนะคะ สามารถหาซื้อเมล็ดพันธุ์ได้ที่ร้านที่ไอซ์เคยลงไว้เรียบร้อยนะคะรสชาติของมะเขือเทศลูกพลัมนะคะ จะออกหวานๆอมเปรี้ยวนะคะ เนื้อแน่นเม็ดไม่ไม่ค่อยนิ่มนะคะ ก็ยังมีเมล็ดอยู่ข้างใน แต่รสชาติอร่อยค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจอยากจะปลูก ก็สามารถอ่านรายละเอียดวิธีการปลูกแล้วก็มาเพาะกันนะคะ สร้างสุขภาพของเราให้ดีขึ้น ไม่พึ่งสารเคมีนะคะ เป็นผักปลอดสารพิษอีกทางเลือกหนึ่งของคนเมืองค่ะ สำหรับวันนี้ไอซ์ต้นขาวขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ